ยกมาครับแต่บอลเร็วอยู่ได้ด้วย
เป็นโอกาสของโอ้ ลูกที่เด่นก็เข้าจุดนะครับต้องยกอัศดาอยู่ครับ
เต็มเต็มบล็อกครับกิตินันครับกอกูคาบาน่าครับอ่าเป็นไดมอนด์ฟู้ดครับ ต้องถูกตามตีเสมอครับ อืมแล้วได้สตาร์ทเลยนะครับพิพัฒน์ในเซตนี้ครับ แกก่อนคุสคอฟ ชัยวัฒน์ตุคำ defense ได้ โขงหลังคุสคอฟครับตีสูงกว่าบล็อกพิพัฒน์อยู่แล้วครับพิพัฒน์ตัวเล็กกว่าคุสคอฟเยอะครับ
อีกหนึ่งที่
พงพลใสสาเลยครับ ยกบอลแรกมาแล้วทับเลยครับ เข้าใจกันอยู่แล้วกับพิพัฒน์ครับย้ายมาจากทีมเดียวกันครับ ผลักข้ามมารองได้อยู่พงพล จะพบ รองอยู่ที่อธิพงศ์ผลพิญโย แล้วคุสคอฟครับตีสูงแล้วโดนชัดบล็อกครับณัฐพลก็บอกว่าปกติเนี่ยเป็นหกคนแรกได้สตาร์ทแล้วอยู่ๆโดน drop เป็นผู้เล่นสำรองครับ ต้องหาคำตอบให้ตัวเองนะครับ
หาจุดเปลี่ยนด้วยครับ
ใช่ครับ อยู่ที่พงษ์พัฒน์ครับ defense ลุ่มได้แล้วคนนี้ครับณัฐพลกล้าหาญครับโอ้โห
โอ้
แม่
เด็ดจริงๆนะครับนั่นที่ห่างครับเจวัฒน์ทุงคำเสิร์ฟ โอ้บอลแรกไม่ดีครับต้องต่อบอลให้เพื่อนเอายังไงครับณัฐพล แต่คนนี้ครับโอ้
เล่นกับบล็อกครับณัฐพลกล้าหาญ
ถ้าไม่เข้าบล็อกนะกินแกยากครับ
ใช่ครับ
ดูจังหวะนี้อีกทีครับ นี่ครับ
อือหือโดนมือครับบล็อกกลางครับ
เจตนาตีทัดเห็นเห็นนะ
ใช่ครับ
มาเสิร์ฟเองครับณัฐพลกล้าหาญ โอ้เสิร์ฟดีครับบอลแรกต้องย่อเซตครับอดิพงศ์พอเบาๆโคเฮ มาวินยกให้ครับยังเก็บได้ ต้องแก้ไขครับโคเฮ เป็นโอกาสของกอกูดครับปันหน้าครับโอ้ยังลองไว้ได้ อดิพงศ์ยกหัวเสาแรกครับโคเฮติดบล็อก ยังอยู่ครับคูสคอฟว่ายังไงหยอดเบาๆเก็บไปได้รัชชานนท์โอ้โหคะแนนนี้ครับ ยังไงคูสคอฟยังอยู่ มาวินยกสามเมตรตรงกลาง เหนียวทั้งคู่โอ้ยสุดท้ายมาปิดที่
ปรับตัว
ครับ
อาจจะ ยังไม่ค่อยถนัดในการยิ้ม ลูกนี้ครับ กิตตินันครับ โอ้โหดูจะได้เต็มไม้เต็มมือกว่าตอนนอร์แมนขานอยู่ครับ คือหนักคนละแบบนะครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับกิตินันท์ผลพิกุล อายุสิบเจ็ดปีครับชาวจังหวัดชัยภูมิครับ
บ้านเดียวกับคุณสุภชัยเลยครับ
ใช่ใช่ครับผม
ตีโอ้โหนี่ครับประสบการณ์ที่ได้มาครับของนภาเดช คือไม่แรงอย่างเดียวครับ มีลูกแม่นเหมือนกันครับนภาเดช
สวยนะครับจังหวะนี้เนี่ยครับเนี่ยมันหลอกหน้าเลยครับแล้วเคาะมุมตรงครับ ผ่านกันได้ครับ
ใช่ครับ ทับลูกนี้โอ้โหบิดสวยครับนภาเดช
โอ้ย เป็นสองอีกหนึ่งจัง มาดูครูสกอฟครับโอ้ยเนี่ยครับทั้งตีทั้งบล็อกครับนภาเดช
สองคะแนนติดต่อกันครับของนภาเดชครับ
นภาเดชบอกว่าถ้าให้ไม่ผมยืนนานคะแนนคงไม่ห่างขนาดนี้ครับ
ใช่ครับแหมครับเสิร์ฟ บอลแรกยกมาครับแล้วบอลเร็วอยู่ได้นี่ก็หายไปนานนะครับกับ ธงพัด ยกมาครับแล้ว รัชนนท์แก้ตัวได้จากเมื่อสักครู่นี้ครับ
ไม่ยอมให้นนเซิร์ฟครับยังเป็น set point ของไดมอนด์ บอลแรกไม่ค่อยถึงครับยกยังไงขอเบาๆครับโอ้ปิดเกมลงไปครับก็
อยู่สองต่อหนึ่งเซตนะครับ ณัฐพลกล้าหาญเสิร์ฟ ชัยวัฒน์ถุงคำ อาจีพงศ์บอลเร็วครับอยู่ได้ครับ เปิด รูปร่างใกล้เคียงกันด้วยครับ โอ้ยอยู่ได้ครับโดนเอสไปครับ เป็นฝั่งทางกอกูได้
ครับผม
เพราะว่าไดมอนด์ฟู้ดเป็นคน challenge นะครับ
อ๋อครับ
ตีลูกนี้ครับ
โอ้
สาม
อยู่ด้าเสิร์ฟครับ <laughs> สามเท่ากัน โอ้เปิดบอลแรกไม่ดีครับณัฐพลต้องแก้เองครับณัฐพล เพราะเอามาโอ้โหแต่แก้ดีครับ พุชครอปโอ้ยยังลองไม่ได้โอกาสของกอกูดครับมาวินเอายังไงยกของหน้านภาเดช นี่ครับ บอลแรกโอ้โหไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวชิดต้องต่อบอลให้โอ้ติดบล็อกโอ้เนี่ยครับ
มาดูอีกคนครับเกมแรกเหมือนกันครับวันนี้ เราล้นมาวินตีโอ้โห นี่อาทิตย์ไทยด้วยนะครับ
ใช่ครับแต่แฟนคลับชาวไทยก็เยอะครับโคเฮ
ใช่ครับ
เปิดบอลแรกไม่ค่อยถึงครับ ณัฐพล
อือหือ
โอ้ รับเองแล้วก็มาปิดงานเองครับณัฐพลกล้า บอลแรกโอ้ล้นครับโอ
หล้นครับหล้นครับโอ้โหรัชนนท์ครั้บ
ไดมอนด์ฟูดครับ
ใช่ครับ โอ้โหอยู่ได้ไม่ดี ต้องแก้ครับคุณคอฟ เดี๋ยวภูมิกล้ายกไหมมาแล้วครับรัชนนท์ครับ มือสุดๆครับถึงจะตีได้ครับ
จังหวะนี้มาวินให้กับจักรภพติดบล็อกจักรภพรัชชานนท์โอ้ยเนี่ย
ลูกแบบนี้ครับลูกที่มันไม่มีอยู่ในหลักสูตรฟูมักจะเล็งผู้เล่นต่างชาติซะส่วนใหญ่โอ้เอชครับ
โอ
เอชครับโค้เฮครับโดนทางมาวินมณีวงศ์เล่นงานครับนี่
เสิร์ฟต่อครับรัชชานนท์เสิร์ฟอีกที่โอ้โหโกเฮรับไม่เข้าครับจังหวะนี้รับไม่ขึ้น
โคเฮ
ต้องยกนี่ครับติดบล็อกสิครับทีนี้โอ้ดูจังหวะนี้สิบเจ็ด สิบเก้าครับ มาวินยกหัวเสาณัฐพล โอ้ โอ้โหครับ
โอ้ต้องต้องให้เครดิตณัฐพลจริงๆครับโอ้โห
ต้องชมตั้งแต่มาวินแล้วนะครับ
ใช่ครับ คือแล้วมาวินอ่ะ
นี่วิ่งเซตเลยนะครับ
ใช่เราเรากล้ายกมาให้ด้วยครับ
ธันวาครับนุชประภัย
กับ
โอ้โหติดบล็อกยังอยู่ครับ ไดมอนด์เอายังไงครูสกอฟ ยังเกี่ยวไม่ได้ณัฐพลเอายังไงโอ้ยครับสองคะแนนสำคัญของณัฐพลครับ โอ้ร่างกายดีมากครับดูการเทคตัวเนี่ยครับ
โอ้สมบูรณ์แบบมากครับณัฐพลกล้าหาญ เปลี่ยนแล้วประสบความสำเร็จหรือเปล่าณัฐพล แล้วมาอีกแล้วครับณัฐพลครับโอ้โห แล้วตีใส่ตัวบล็อกเบนจามินใจดีนะครับณัฐพล
โอ้เซตนี้ถ้าก่อกูดกลับมาได้กลับมาชนะตีเสมอได้เนี่ยคนนี้เลยครับเครดิตสำคัญครับของทีมเลยครับณัฐพล
คนเดียวสามคะแนนรวดครับณัฐพลกล้าหาญครับ
กล้าหาญ ดูจังหวะนี้นะครับ มาวินยกให้แก้ตัวครับโอ้สำเร็จไหมโอ้ หลังจากดู
เปลี่ยนเอาสุรเดชลงมานะครับทางไดมอนด์ฟู้ดครับ
เอาคืนไหม
บอลเร็วห่างตาข่ายครับโอ้โห แม่จังหวะอธิพงษ์ยกเนี่ยคือ มันห่างตาข่ายมากๆนะครับ
นี่คือให้อภัยนะครับลูกขนมหกของเกียรติขึ้นได้ครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วดูครับได้ไม่ได้ set point บอลเร็วอยู่ด้าครับยังอยู่ครับยังอยู่
โอ้ โอ้แต่
โอ้โหการบ้านสี่คะแนนนี่เหนื่อยครับไดมอนด์ฟู้ด
อือหือ
โคเฮ ยกมาครับพงพันธ์แล้วล้นครับโอ้แต่ยันกันใจดีไม่ชนะครับโอ้โหยูด้าครับ ยูด้าแพ้มาวินครับ ก็กลายเป็นทางฝั่งเกาะกูดคาบาน่า เอ โฟร์ เอส ครับที่ จบนี่ยังมีต่อเรื่องของการจับรางวัลอีกนะครับ
ดูคะแนนแรกเป็นของใครครับโอ้คะแนนแรกเป็นของโคเฮไดมอนด์ครับ เสิร์ฟดีครับโอ้บอลแรกต้องวิ่ง under ครับอดิพงษ์แก้ไขเป็นโอกาสของโอ้ ลูกที่เด็ดของมาวินครับจังหวะนี้
อยู่แดนหน้าแล้วก็ทำคะแนนที่สองของตัวเองครับ ทำได้ต่อเนื่องเลยนะครับ เริ่มจากดึงหลอกไม่บล็อกครับแล้วก็ตีจังหวะสองลูกนี้ครับมาวินมณีวงศ์
สองต่อหนึ่งบอลแรกเปิดดีอดิพงษ์ยกโค้งหน้า ยังอยู่อีกทีนึงครับ ยูด้าต้องต่อยเพื่อนแล้วครับยูด้า โคเฮเคาะเบาๆยังลองไม่ได้ ยกยังไงโอ้ เหมือนตัดสินใจจะไม่บล็อกนะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งครับ กิติพงศ์ เสิร์ฟดีอีกแล้วครับบอลแรกยกให้บอลเร็ว ทางจักรภพแสงสีที่ยังเล่นลุกแดนหลังช่วยดึงบล็อกให้ได้อยู่นะครับ
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
บอลแรกดีครับอดิพงษ์ให้บอลเร็วอีกทีครับโอ้
แก้ตัวได้ของยูด้าครับ
สามต่อสี่ครับ มาวินยกโค้งหน้ารัชชานนท์ยังลองไม่ได้ อิโบโลต้องต่อบอลยกยังไงโอ้เป็นโอกาสของก่อกูดบ้างครับรัชชานนท์เนี่ยครับ
โอ้ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับรัชชานนท์วงน้อยครับ performance ของทีมขึ้นเรื่อยๆครับกว่ากูด เอ โฟร์ เอส บอลแรกล้นหรือเปล่ายังอยู่ที่อธิบกแล้วบอลเร็วครับยูด้าครับเอาใส่บล็อกได้ครับลูกนี้
คือตอนนี้ต้องแลกได้ยูด้านะครับ ชานนท์ครับโอ้เสิร์ฟดีครับโคเฮรับไม่เข้าจุดนะครับต้องยกอัสดายศ
เต็มเต็มบล็อกครับกิตินันครับ
โอ้บล็อกเลยครับจังหวะนี้ นี่ครับโอ้โห
โอ้โห แล้ว action สุดยอดครับลูกนี้
ครับ โอ้ยบล็อกดีจริงๆครับจังหวะนี้ของกิตินัน
คือไม่มีที่ให้ไปเลยครับลูกนี้
ใช่
จุดเปลี่ยนจาก challenge นะครับแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
นี่ครับ
สุรเดช ยกมาที่อัศดายุทธตีหัวเสาครับ อธิพงศ์ไปไหนบอลเร็วไม่เข้าจุดโอกาสเป็นของกอกูดแล้วก็กูดมาจักรภพ อย่างรองได้ครับแต่จังหวะสองไม่มีใครเล่นต่อแล้วครับดูจักรภพแจงสีครับ
โอ้โห
โอ้ต้องบอกว่าชนะนี่เป็นล้มทีม
เรียกว่าม้วนหน้าโชว์เลยนะครับจังหวะนี้
โอ้ย ถ้าได้คะแนนนี้ต้องบอกว่ากอกูดคามาน่าได้คะแนนใหญ่เลยครับ
เออ
โอ้แล้ว เป็นคะแนนที่อาจจะส่งผลถึงอันดับที่ลุ้น Final Four เหนือกว่าเมืองพลได้เลยครับ
โอ้เนี่ยครับ พอมันลวนมันลวนทั้งระบบครับ เป็นโอกาสของก่อกูดครับ
โอ้โหณัฐพลกล้าหาญครับ นี่ครับณัฐพลกล้าหาญเนี่ยครับ
คนกล้าหาญ
โอ้เราเล่นแบบนี้เนี่ยร้อนไปถึงเกมวันพรุ่งนี้ระหว่างนครราชสีมากับเมืองพลบีซีครับ
โอ้
โอ้โห ครบเครื่องจริงๆครับ โอ้ช่องว่างหกคะแนนถือว่าเยอะมากครับกับกับเซตสั้นๆแบบนี้นะครับ
อดิพงศ์ โอ้โหมาดูมาวินบ้างครับ โอ้จ่ายห่างครับลูกนี้โอ้น่าน่าน่าจะทัดบล็อกครับ
โดนชัดบล็อกอีกหรือเปล่าครับ
ชานนท์เสิร์ฟครับ โอ้เปิดบอลแรกไม่ได้เลยครับตอนนี้โอ้ยังไงทันไหมโอ้ยังกลับมาทันครับ
สุดยอดจริงๆครับลูกนี้
แต่ยังเป็นโอกาสของไดมอนด์ฟู้ดครับให้บอลเร็วครับติดบล็อก
โอ้โห เราเหลือที่อยู่หน่อยเดียวครับลอยไปลงเฉยเลยครับ โอ้เนี่ยครับบอลโอ้โหสุดยอดครับ ลงลงครับโดนนิดนึงครับติดเส้นนิดเดียว โอ้เราดูเหมือนจะขึ้นไปสิบเอ็ดแล้วด้วยนะครับทางกอกูดคาบาน่า แก้ด้วยหัวเสาชัยวัฒน์ครับ
โอ้ไม่ใช่สิบเอ็ดสิบสองครับ
หูสิบสองแล้วครับ โอ้สถานการณ์แบบนี้ครับครึ่งทางนะครับ นี่ขณะขณะชัยวัฒน์เองที่ที่เป็นจอมพลังคนหนึ่งของทีม ยกบอลแรกมา ให้กับณัฐพลตีใส่บล็อก ชัยวัฒน์ชุมคำ เดวงหัวเสาครับโกเฮโอ้โหยืนมองอย่างเดียวเลยครับแล้วสุดท้ายครับพลิกล็อกลมอยากได้ครับ